สุขทันที เที่ยวยะลา สกายวอล์กไอยาเวง สกายวอล์กทะเลหมอกไอยาเวง เบตง มีความยาวที่สุดในอาเซียน สูงจากระดับน้ำทะเล สองพันสามสิบแปด ฟุต จำกัดจำนวนขึ้นได้สูงสุดไม่เกิน สามร้อยหกสิบ คน ศาลหลักเมืองยะลา ตั้งอยู่ในกลางวงเวียนหน้าศาลากลางจังหวัด เป็นที่สักการะบูชา เคารพนับถือของชาวจังหวัดยะลา มาร่วมสัมผัสความอร่อยระดับตำนาน กับข้าวมันไก่เบตง ไก่เนื้อแน่นๆ หนังบางเฉียบ ข้าวมันหอมกรุ่นชุ่มฉ่ำ หมี่เบตง เส้นเหนียวนุ่ม ผัดกับเครื่องแบบจัดเต็ม รสชาติกลมกล่อมหอมอร่อย เบตง ยี่สิบเอ็ด ฮาฟมาราธอน เส้นทางวิ่งท้าทายท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงามของเบตง วัดถ้ำคูหาพิมุข วัดสวยที่ซ่อนตัวในถ้ำใหญ่ สัมผัสความงดงามของพระพุทธไสยาสน์ขนาดใหญ่ ชมความงามของธรรมชาติที่คูนุงซิลิปัด จุดชมทะเลหมอกที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งในเบตง กดกระดิ่งและติดตามข่าวสารจังหวัดชุมพรก่อนใคร อย่าลืมเลือกเป็นรายการโปรด จะได้ไม่โดนการปิดกั้นการมองเห็นจากทาง Facebook